สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้มีข่าวสารตัวเลขสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ใกล้วันประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเนาะ งวดนี้ใครมีตัวเลขสวยๆบ้างแล้วเอ่ย ป๊าด ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย งูเหลือมเผือก เพิ่นน่ะเลื้อยมาขวางรถมอเตอร์ไซค์เด้พี่น้องเอ้ย แม่นไผก็เชื่อว่ามาให้โชคงวดนี้แน่ๆ บ่ได้แม่นตัวน้อยๆเด้พี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง ซึ่งมันเป็นสัตว์ที่หายากนะคะ งูเหลือมเผือกขนาดนี้ตัวใหญ่มากนะคะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ มีชายคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ไปสวนยางนะคะ ก็ได้เห็นงูตัวนี้นะคะ มันเลื้อยออกมาจากข้างทาง มาขวางหน้ารถพอดีเลย เชื่อว่ามาให้โชคงวดนี้แน่ๆเลย เราไปส่องทะเบียนรถกันนะคะ มันโหตัวใหญ่มากเลย ทะเบียนรถนะคะ 1812 ราชบุรีนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อว่ามาให้โชคในงวดนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นงูหลามเผือกขนาดนี้นะ และตัวใหญ่มากนะคะ ซึ่งเติบโตในธรรมชาติด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่หายากนะคะ ชาวบ้านก็เลยนำนะคะ หมายเลขทะเบียนรถเพื่อที่จะไปเสี่ยงดวงกันในงวดนี้นะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ ใกล้วันประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลเข้ามาเต็มทีแล้วนะคะ ก็หาตัวเลขเพื่อจะไว้ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนจะซื้ออะไรก็ตามนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มันหมานสุผู้สุคนเด้อค่ะ โอ้ย โตบักใหญ่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเลี้ยงไว้เนาะค่ะ เจ้าของเพิ่นที่เพิ่นเห็นนี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงไว้ ถือว่าอาจสิมาให้โชคงวดนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมคลิปนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ตรงนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ขอให้ทุกท่านโชคดี หมานๆ สุผู้สุคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ